สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์หน่อยแน่ในการทำคลิปดวงความรักนะคะ เป็นความรักของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ สามารถดูได้นะคะ ในใต้ชื่อคลิปนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักมาได้นะคะ รายละเอียดอยู่ใต้ชื่อคลิปเช่นกันนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ชาวตุลนะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ คิดอะไรก็สมความปรารถนานะคะ ขอมีความรักดีๆนะคะ ขอให้เป็นที่รักได้รับการยอมรับนะคะ ความรักส่วนตัวก็ขอให้สมหวังลงเอยซึ่งกันและกันนะคะ เป็นความรักที่ดีต่อใจมากขึ้นนะคะ ตรงนี้นะ ใครที่ยังไม่เจอกับความรักดีๆ ขอให้ได้เจอโดยเร็วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงความรักในเดือนมกราคมกันดีกว่านะคะ ขออภัยมาช้านะ ตรงนี้นะคะ อาจจะติดภารกิจทำไม่ค่อยทันนะคะ ว้าว เป็นไพ่ของ Empress ขึ้นมานะคะ ชาวตุลอ่า คุณเป็น Empress นะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า แต่งตัวดีดูดีนะคะอืมเป็นคนที่วางตัวดีบุคลิกดีนะคะ คือเหมือนกับภาพลักษณ์ของคุณเนี่ยดูดีมากๆในสายตาของคนอื่นๆนะคะ เป็นคนที่พยายามเหมือนกับใช้เหตุผล แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับวางตัวกับคนอื่นๆนะคะ เป็นอย่างดีนะ แต่ความเป็น Empress เนี่ยนะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ย อาจจะมีลักษณะของอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะทิ้งระยะนะคะ กับคนที่คุณไม่สนิทด้วยนะ เพราะนั้นถ้าใครที่ไม่สนิทเนี่ยคุณจะวางตัวแบบค่อนข้างเป็นทางการกับเขานะคะ อาจจะเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ อ่า สิบถ้วยนะคะ เหมือนคุณต้องการความรักความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ หรือฝันไว้ว่าจะมีครอบครัวนะคะที่ที่มีความอบอุ่นนะคะ แมว <laughs> แมวมากระโดดเกาะนะคะ อืมเหมือนน้องจะต้องขึ้นมาให้ได้ยังไงก็ไม่รู้ มีไพ่ของ Justice นะคะอืมเหมือนคุณอยากจริงจังกับความรักนะตอนนี้นะคะ อุ้ย ว่าแล้วเชียวนะคะ ว่าน้องจะต้องขึ้นมาให้ได้นะคะทำไมหนูดื้ออย่างนี้คะน้องทอฟฟี่ โอ้ยน้องทอฟฟี่ค่ะ อ่าเถิบมานิดนึงเถิบมานิดนึงนะเถิบมานิดนึงอยู่เฉยๆนะคะ เก่งๆอ่า โอเค <laughs> อยู่ด้วยกันนะ อยู่ด้วยกันอยู่ตรงนี้อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไม่เดินไม่เดิน มีไพ่ของ Justice นะคะ แล้วก็มีว้าวหนึ่งถ้วยค่ะ ชาวตุลอ่า เหมือนคุณเกิดความรักขึ้นแล้วในหัวใจนะ ตรงนี้นะคะ อืม อาจารย์ขออนุญาตเอาน้องไปไหนดี เอาน้องไปเก็บ อ่อย นั่งลง นั่งลง นั่งลงค่ะ ทอฟฟี่นะคะ น้องเป็นแมวจรนะคะ แม่น้องถูกงูเหลือมกินก็เลยช่วยมานะคะ แล้วน้องก็ป่วยบ่อยมากๆเลย ตอนแรกช่วยมาเราก็ว่าจะหาบ้านให้นะคะ สรุปคือน้องป่วยบ่อยจนแบบรักษาแทบทุกอาทิตย์อะนะคะ จนต้องเลี้ยงไว้เอง <laughs> นะใช่ไหม นะ ต้องเลี้ยงไว้เองไม่กล้าให้ให้คนอื่นไป เดี๋ยวแบบ ไม่รู้ว่าเขาจะแบบ หาว่าเอาแมวป่วยเอาแมวอะไรไปให้หรือเปล่านะคะ <laughs> ก็เลยเลี้ยงไว้นะ สามวันดีสี่วันไข้นะ มี Temperance นะคะ โอมาเรียด้วย <laughs> แล้วก็มีไพ่ของสอง เอ่อ ใช่ไหม สองถ้วยนะคะ สองถ้วยนะ ขอดูต่อนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวอาจารย์เล่าให้ฟังทีเดียวนะคะ มีไพ่ของราชินีเหรียญค่ะ มีพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน มีชาวธาตุดินขึ้นมานะคะ หรือคนที่เป็นคนรักของคุณ อืม แล้วก็ ราชาเหรียญด้วยนะคะ ทั้งราชินีแล้วก็ราชาเหรียญนะ ขอดูต่อนะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของราชินีดาบนะคะ ชาวตุลเองนะคะ เป็นดาบนั่งอยู่บนบัลลังก์เลยนะคะ <laughs> ตุลมิถุนกุมนะคะ มีไพ่ของเก้าไม้เท้าค่ะ แล้วก็เป็นชาริออตนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวตรงนี้ดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะนอนนอนนอน เหมือนเรื่องราวของชาวตุลนะในช่วงเดือนมกราคมนะจะรู้สึกว่า ตรงนี้ไพ่อยากให้อาจารย์เล่าเรื่องของคนที่ที่ได้เจอกับคนรักนะคะ หรือคนที่มีคู่แล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นคนโสดนะคะ ถ้าเป็นคนโสดเนี่ย เออจริงๆจะแปลเป็นความรักคนโสดแล้วก็มีคู่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าคนโสดให้ฟังก่อนนะคะ เอ่อ ตรงนี้ถ้าเกิดเป็นคนโสดนะคะ เหมือนตัวคุณนะคะ ชาวตุลคุณเป็น Empress นะคะ คุณใฝ่ฝันนะคะ ถึงการเป็นครอบครัวนะคะ มีใครสักคนหนึ่งที่จะมาพาคุณนะคะ ไปอยู่เป็นคู่ครองนะคะ ให้เป็นราชินีหรือราชาของเขานะคะ เพราะว่า Empress มาพร้อมกับสิบถ้วยนะคะ หลายคนมีความฝันนะคะ <laughs> หลายคนมีความฝันว่าอยากที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ เป็นความรักที่ชัดเจนอะนะคะ เหมือนกับได้มั่นหมายได้แต่งงานกันนะคะ ความเป็น justice ตรงนี้ ความรักที่ลงตัวนะคะ นอกจากจะ เอ่อ เขาเรียกว่า เป็นความเหมาะสมกันแล้วนะคะ ความเหมาะสมระหว่างตัวคุณนะคะ กับคนรักแล้วเนี่ยนะคะหนึ่งถ้วยนะคะ ยังต้องมีความรักที่ดีต่อกันด้วยนะคะ เหมือนกับคนโสดสิ่งที่คุณคิดไว้ สิ่งที่คุณฝันเอาไว้นะคะ ตรงเนี้ยเหมือนกับกำลังจะเป็นจริงก็ได้นะคะกำลังจะเป็นจริงขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะว่ามีไพ่ของหนึ่งถ้วยนะคะ เหมือนในช่วงเดือนมกราคมนะคะหนึ่งถ้วย คุณอาจจะได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่ทำให้หัวใจของคุณหวั่นไหวมากๆเลยนะคะหนึ่งถ้วยตรงนี้ เหมือนกับ คุณได้เกิดความรักขึ้นในหัวใจ อาจจะเป็นความรักแรกพบก็ได้นะคะ ความรักแรกพบของคุณตรงนี้นะคะ เหมือนแบบมันเป็นปาฏิหาริย์มาพร้อมกับ Temperance นะคะ เหมือนกับบางคนเจอคนที่แบบว่า ถูกใจโดยที่ไม่คาดคิดก็ได้นะคะ บางคนเดินทาง <laughs> น้องทำตลก บางคนเดินทางนะคะ บางคนท่องเที่ยวแล้วก็ไปเจอกับคนที่ ที่ไม่คิดว่าจะเจอนะคะนะอาจเป็นคนต่างจังหวัดไกลๆชาวต่างชาติหรือใครที่เข้ามาแล้วแบบได้มาเจอกันในที่ที่หนึ่งที่ต่างฝ่ายต่างเดินทางมาเที่ยวตรงนี้ก็ได้นะคะ คุณเจอกันแล้วเหมือนคุณแบบรู้สึกว่าเหมือนมีปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะละสายตาจากเขาได้ คุณคิดถึงเขามากๆนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ความเป็นสองถ้วย เหมือนคุณหาโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์ทำความรู้จักกับเขา แล้วก็มีโอกาสที่ได้ทำความสัมที่ได้รู้จักสร้างความสัมพันธ์กันนะ ตรงนี้นะคะ ความเป็นสองถ้วย แล้วพอคุณยิ่งได้มีโอกาสพูดคุยกันคบหากันนะคะ มันยิ่งมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ เหมือนตัวคุณเองกับตัวเขาเนี่ยนะคะ คุณรู้สึกได้เลยนะคะว่าความเป็นสองถ้วยตรงเนี้ยเหมือนคุณกับเขามีความเข้ากันเข้ากันได้อย่างประหลาดอะนะคะ เหมือนอาจจะเพิ่งพบเจอกันแต่มีความรักมีความผูกพัน มีการปรับตัวอะไรหลายๆอย่างที่เข้ากันได้ดีมากๆนะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณได้เจอส่วนหรือใครที่ขาดหายไปจากชีวิตของคุณน่ะนะคะ คุณเป็นราชินีเหรียญก็ได้นะคะ หรือเป็นราชาเหรียญก็ได้ ส่วนคนรักของคุณที่เข้ามานะคะ เขาก็จะเป็นราชาเหรียญหรือราชินีเหรียญของคุณนะ เหมือนตรงนี้ สองถ้วยนะคะ มันเป็นไพ่ของความรักที่เหมือนกับมาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ เหมือนกับเป็นลักษณะของทวินเฟลมก็ได้นะคะ ได้เจอคู่ที่ตามหากันจนเจอ ได้เจอความรักนะคะ ที่มาเติมเต็มหัวใจนะคะ ที่จะมาทำให้ความฝันของคุณความเป็นสิบถ้วยเนี่ยนะคะ มันเป็นจริงนะคะ เหมือนกับความรักที่คุณได้พบเจอตรงเนี้ย มันเต็มไปด้วยความหวังนะคะ หนึ่งไม้เท้า เหมือนคุณสองคนน่ะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนที่มันมั่นคงต่อกันแล้วนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณเคยเจอกันแล้ว แล้วก็ในเดือนมกราคมเนี่ย มันเป็นอะไรที่คุณสองคนเนี่ยสิบถ้วยอาจจะตกลงตกลงมั่นหมายแต่งงานกัน เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ในการเป็นคนรัก ในการเป็นประกาศตัวเป็นแฟนกัน หรือว่าเป็นคู่แต่งงานใหม่ เป็นคู่สามีภรรยากันก็ได้นะคะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ร่วมกันก็ได้ ตัวคุณเองนะคะ ชาวตุลดูซิ คุณเป็นคนที่เหน็ดเหนื่อยกับชีวิตมาค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่ามาพร้อมกับก้าวไม้เท้านะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความรักนะคะ เหมือนคุณเจออุปสรรคมากมายที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ บางคู่นะคะ อาจจะเป็นคู่ที่เจอความรักดีๆ แล้วก็พยายามฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ จนได้มาลงเอยกันในที่สุดนะคะ หรือเป็นลักษณะของความรักของคุณเนี่ยนะคะ เป็นความรักทางไกลก็ได้นะคะ Chariot นะคะ ที่กว่าจะคบหากันลงตัวนะคะ อาจจะต้องหาเวลาที่แบบว่า มามาหากันเดินทางมาหากันมาแบบ มาจัดสรรเวลาชีวิตนะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลง temperance เปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่นะคะ ในการที่จะคบกันรักกันแต่งงานกันนะคะ แล้วตกลงกันว่าต่างฝ่ายแต่ไปอยู่จังหวัดไหนไปอยู่บ้านของใครนะคะ หรือไปอยู่ประเทศของใครนะ เพราะนั้นตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่าในเดือนมกราคมนะคะ อาจจะมีชาวตุลหลายๆคู่เลยนะคะ ที่สมหวังในเรื่องของความรักนะคะ หรือแม้แต่คนโสด คุณมีโอกาสที่จะได้พบนะคะ กับคนดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ในช่วงของเดือนเอ่อมกราคมนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เรื่องราวตรงนี้นิดนึงนะคะ ขอดูต่อซิว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาเป็นคนยังไงนะคะ ขอดูซิเขาเป็นคนยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ คนรักของคุณตรงนี้ มีไพ่ของเก้าดาบนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่คิดมาก ขี้กังวลก็ได้นะ อารมณ์แบบนี้นะคะ อืม เป็นไพ่ของสี่ถ้วยนะคะ หรือชีวิตของเขาเนี่ยอาจจะเจอปัญหา เจออุปสรรค เจอเรื่องราวอะไรที่ ที่เขาต้องคอยแก้ไขปัญหาอุปสรรคอยู่เรื่อยก็ได้นะคะ หรือเขาเคยเจอความรักที่ผิดหวังมาก่อนนะคะ The Moon ตรงนี้ สี่ไม้เท้านะคะ แต่เมื่อเขาเจอคุณน่ะ เหมือนกับว่าเขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ความเป็นสี่ไม้เท้านะคะ เหมือนเขาเต็มไปด้วยความหวังนะคะ ถ้าเอาลงไปเขาจะกระโดดมาอีกไหม ไม่โดดแล้วนะ เห็นไหมเอ่ย พอดีอาจารย์เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แล้วก็ <laughs> มันจะเป็นวายเลนอาจารย์รู้สึกว่ามันต้องปรับ ตัวถอยเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ มีไพ่ของ The World นะคะ เหมือนกับตรงนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นต่างชาติต่างภาษา เป็นคนที่อยู่ไกลๆ ต่างจังหวัดไกลๆกับคุณก็ได้นะคะ แต่เมื่อเขามาเจอกับคุณนะคะ สี่ไม้เท้าแล้วก็ The World เขารู้สึกมีความหวังในการที่จะเริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่า The Moon ตรงนี้เขาอาจจะมีปัญหาที่ผิดหวังเรื่องกับความรักจบมาแบบเจ็บๆก็ได้นะคะ แล้วก็ยังมีความเศร้า ยังมีความรู้สึกที่แบบว่ามีแผลใจมีอะไรอยู่ด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่า ในท้ายที่สุดอะนะคะ เหมือนเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ทำให้เขามีความหวังในชีวิตที่เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยกันกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาสร้างโลกใบเดียวกัน สร้างโลกที่สดใสนะคะอ๋ออาจารย์มี wallpaper ให้ฟรีด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใคร ดูในชุมชนแล้วไม่สามารถ copy รูปหรือว่าแคปรูปหรืออะไรได้ก็ลองเข้าไปดูในลิงก์นะคะ ที่เป็นในเพจจิตวิทยาของอาจารย์นะคะ ดูซิว่าน่าจะไปไป copy รูปได้นะคะ แจกฟรีนะคะ <laughs> อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูไพ่ Oracle กันดีกว่านะคะอาจารย์จะทำไงกับน้องแมวดี มาดูไพ่ Oracle ตรงนี้ดีกว่านะคะ จริงๆน้องกินอาหารดีมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เลี้ยง <laughs> เลี้ยงเหมือนแมวแมว แมวของเราเองเลยนะคะ ขนจะมันนะคะ ดูสิเขากินอาหารดีแล้วสุขภาพขนจะมันมากๆนะคะ ใครมีน้องแมวลองให้ผสมนะคะ อาหารอาจารย์ใช้คานิว่านะคะ ที่มันไม่มีกลูเตนข้าวโพดนะคะ แล้วก็รอยัลคานินนะคะรอยัลคานินเนี่ยน้องไม่ยอมกินของ ของแมวทั่วไปนะ น้องกินเหมือนของพี่เฟลลี่ น้องกินของ ลูกแมวเมนคูนจะเม็ดใหญ่ๆ แต่ว่าน้องชอบมากนะคะ น้องก็เลยกลายเป็นแมวเมนคูนไปแล้ว <laughs> นะคะ แล้วก็กินคานิว่า แล้วก็ฮิลไซแอนฮิลไซเอนส์นะคะ แล้วก็ รอยัลคานินเมนคูน ลูกแมวเมนคูนนะคะ น้องกินสามตัวนี้ขนสวยมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นอาหารเปียก อาหารเปียกเนโกะแล้วก็ริกาลอส อาหารเปียกวันละมื้อนะคะ แล้วก็ เป็น อกไก่นะคะ บางทีก็ไม่ใช่อกไก่ก็เป็นไก่นี่แหละ <laughs> ทุยไก่อะไรนี่แหละนะคะ ไก่ฉีกนะคะ ไก่ฉีกทุกสองวันนะคะ บางทีก็มีปลาคลุกข้าวคลุก น้องจะกินข้าวเก่งเขาเป็นแมวไทย นะคะ อ่า อุ้ย ความรักของคุณนะคะ very soon กำลังจะสมหวังในไม่ช้านะคะ มีการใช้ชีวิตใหม่ร่วมกันในไม่ช้าแล้วก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นช่วงเดือนมกราคมแล้วก็ได้นะคะ หรือบางคนคนรักของคุณเดินทางมาก็ได้นะ Chariot นะคะ เดินมาทางมาตกลง มาเตรียมตัวเตรียมการมั่นหมายแต่งงานในอนาคตอันใกล้ very soon นะคะ Keep an open mind นะคะ เหมือนกับความรักของคุณกับเขาเนี่ยทำให้มันมีการเปิดใจเข้าหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนกับคุณได้เจอคนที่ใช่ ได้เจอคนที่มีอะไรใกล้เคียงกันกับคุณ คล้ายๆคลึงกันกับคุณนะคะ แล้วคุณก็เหมือนกับ คือ เหมือนได้เรียนรู้อะนะคะ เหมือนได้เรียนรู้กันและกัน เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใช่อะนะ มันเป็นอะไรที่มัน เจอกันแล้วมัน ลงตัวซึ่งกันและกันในเรื่องของหัวใจในเรื่องของ อาจจะเป็นลักษณะนิสัยใจคอนะคะ forgiving and learning นะ เหมือนกับเขาเข้ามาช่วยเยียวยาจิตใจของคุณหรือคุณช่วยเยียวยาจิตใจของเขาก็ได้นะคะ ก็มีดูไพ่ความรักดีกว่านะคะ Whisper of Love นะคะ โอ้ยน้องหันหน้าให้กล้องด้วยอ่ะ <laughs> รู้มุมกล้องด้วย ใครสอนคะทอฟฟี่ ไม่เคยสอนเขาเลยนะตรงนี้ มาเองเลยนะคะ New Love คนคนนี้คือคนที่เข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ ชาวตุลนะ คุณคบหาดูใจกับเขาแล้ว คุณรู้สึกว่ามันมีความมั่นคงในหัวใจมากๆนะคะ เหมือนเขาเข้ามาเพื่อคุณอ่ะ เขาเกิดมาเพื่อคุณก็ได้นะคะ มันเป็นอารมณ์แบบนี้นะ เดี๋ยวขอดูต่อนะคะ Choose love นะคะ อืม New love เราก็เป็นความรักที่คุณได้เลือกอะนะคะ มันเป็นความลงตัวนะคะของคุณกับเขาอะนะคะ ที่เหมือนกับว่ารอคอยกันและกันนะคะ คนนี้แหละคือคนที่คุณรอคอยนะ แล้วคุณก็เลือกเขาแล้วนะคะ Focus on love นะคะ อืม เหมือนช่วงนี้ความรักของชาวตุลกำลังไปได้ด้วยดีก็ได้นะคะ หลังจากที่ผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคแล้วนะคะ คุณได้เรียนรู้นิสัยใจคอของกันและกันนะคะ ปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่มันเข้ามาเนี่ย คุณสองคนได้ช่วยกันแก้ไขจนความรักของคุณมันลงตัว มันเห็นแสงสว่าง มันเห็นเห็นทางที่จะเป็นไปได้ เห็นทางที่จะมาสมหวังลงเอยซึ่งกันและกันนะคะ เป็นความรักดีๆของชาวตุลนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมนะคะ ใครที่อาจจะแบบว่าตอนนี้กำลังคิดถึงกันห่างไกลกันมาเจอกันแป๊บเดียวนะคะ ก็ขอให้ได้มีโอกาสที่ทำให้ความรักของคุณเนี่ยสมหวังลงตัวนะคะ ได้ลงเอยกันโดยเร็วนะ ใครที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ตอนนี้อาจารย์หน่อยแน่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หน่อยแน่นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อาจารย์แล้วก็น้องทอฟฟี่นะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ